เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม The Battle Cat แล้ววันนี้เราจะมาเก็บของอีเวนท์สวรรค์ของแมวพักฤดูร้อน มา ไปครับ เอาแค่100ใบพอ เยอะเกินก็ไม่ดี รีวิวแมว แมวซุ่มยิงเร่งความเร็ว รีวิวแมวเฮ้ยมาแล้วนี่จำกัด แมวเบอร์เกอร์ 5,000 รีวิวแมว แมวเศรษฐี 10,000 2,000อุ้ย ไม่เคยได้ 2,000อุ้ย ไปต่อ 5,000 10,000 รีวิวแมว แมวเศรษฐี รีวิวแมว 20,000 เฮ้ย 2,000 เร่งความเร็ว แมวเศรษฐี เร่งความเร็ว 10,000 โอเค ไปต่อ เร่งความเร็ว แมวเศรษฐี 25,000 ไม่เคยได้ด้วย 10,000 2,000 5,000 งานแมว 5,000 2,000 เร่งความเร็ว เฮ้ย เริ่มไม่ใช่ละ แมวไปไหนหมด อุ้ย 5,000 รีวิวแมว 5,000 แมวเศรษฐี แมวเศรษฐี 5,000 แมวเศรษฐี อ้าว ยูนิตจำกัด แมวที่ปรึกษา 2,000 แมวซุ่มยิง ไปอะ อุ้ย ยูนิตจำกัด แมวอะไรอะ แมวคาบุโตะ อ๋อ แมวซุ่มยิง 25,000 10,000 เร่งความเร็ว รีวิวแมว 25,000 แมวซุ่มยิง 25,000 10,000 5,000 แมวเบอร์เกอร์ แมวคูวากาตะ 25,000 แมวซุ่มยิง 5,000 แมวเบอร์เกอร์ แมวคูวากาตะ แมวซุ่มยิง เร่งความเร็ว อุ้ยใกล้หมดแล้ว อีก 30 ใบ หรือเปล่า 5,000 รีวิวแมว 5,000 2,000 10,000 25,000 เร่งความเร็ว แล้วก็แมวที่ปรึกษา 2,000 5,000 อุ้ย อีก 30 ใบ ไป 25,000 2,000 5,000 25,000 5,000 25,000 เร่งความเร็ว 25,000 10,000 แล้วซุ่มยิง อีก 20 ใบ ไป ยาคุ คาบุโตะ 2,000 5,000 2,000 25,000 งานแมว 2,000 แมวเศรษฐีแมวทุ่มยิง 5,000 แล้วก็10อันสุดท้าย นอกนั้นเอาไปเปิดหลังไม้ 2,000 5,000 รีวิวแมว 25,000 งานแมว รีวิวแมว แมวเศรษฐีรีวิวแมว 2,000 10,000 โอเค แล้วก็หาแมว แมวเบอร์เกอร์ก่อนแล้วกัน ไป อุ้ย แล้วก็ ไอแมวที่ปรึกษามา อุ้ย ต่อมาอะไร แมว คาบูโตะ อุ้ย ตัวสุดท้ายวากาตะ อุ้ย โอเค นี่ แมวเบอร์เกอร์ ตีไปพื้นที่ อุ้ย แล้วก็แมวคาบูโตะ ตีสีแดงเขาเรียกอะไร แข็งแกร่งกับสีแดงแล้วก็สีดำ กันหยุดเวลาแล้วก็ตีเดี่ยว แมวคุอากาตะ แข็งแกร่งต่อตัวลอยและเอเลี่ยนไม่โดนสโลและตีเดี่ยวโอเค ต่อมาแมวที่ปรึกษาตัวสุดท้าย เฮ้ย สโลโลหะ นักฆ่าโลหะ ได้เงินจากโลหะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตีเดี่ยวโอเคก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับเกม The Battle Cat